พวกไฟฟ้าเนี่ยถ้าทำไม่ดีเนี่ยเกิดอะไรอะเบาหน่อยก็แค่อาจจะไฟไฟดูดนิดหน่อย แต่บางทีอ่ะคือถึงถึงตายอ่ะนะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับการก่อสร้างหรือเทคนิคดีๆ ให้กดไลค์และกด See First บนช่องทาง Facebook ส่วนช่องทาง YouTube ให้กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา แล้วเจอกันนะครับ
เรื่องไฟเนี่ยเปรียบเสมือนงูเห่านะครับ แต่ว่าเป็นงูเห่าที่น่ากลัวกว่างูเห่าทั่วๆไปก็คือว่าถ้างูเห่าเนี่ยมันเลื้อยมาเนี่ยคุณเห็นนะว่าตัวอยู่ตรงไหนใช่ป่ะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกไฟฟ้าเนี่ยถ้าทำไม่ดีเนี่ยเกิดอะไรอะเบาหน่อยก็แค่อาจจะไฟไฟดูดนิดหน่อย แต่อุ๊ยช็อตอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เรียกช่างมาแก้ใช่ไหมแต่บางทีอ่ะมันมากกว่านั้นก็คือตายเลยก็คือไม่รู้อ่ะไปจับอ่ะจับแล้วไม่มีตัวกันดูดใช่ไหม safety cut ไม่ติดอย่างเงี้ยหรือว่าติดแล้วขนาดไม่ได้ตามมาตรฐานอ่ะคือถึงถึงตายอ่ะนะครับ ถ้าเป็นเรื่องช่างไฟนะหรือว่าผู้รับเหมางานไฟฟ้านะสำคัญมากๆนะครับก็คือจะต้องหาคนที่มีความรู้นะทำมานานนะแล้วก็ต้องมีผ่านใบอบรมนะครับเดี๋ยวนี้เขาจะมีใบอบรมของช่างไฟอยู่นะก็ลองสอบถามได้นะครับว่าเออมีใบไหมขอดูหน่อยอะไรเงี้ยพวกนี้ก็คือจะปลอดภัย สายไฟเนี่ยมันจะมีมาตรฐานนะครับเป็นเบอร์ของมันนะมันจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นสาย main switch ใช้เบอร์ สองจุดห้า ใช่ไหมมันจะมีกำหนดด้วยนะว่าโอเคใช้ประมาณคุมประมาณสักสิบจุดได้ไม่เกินนั้นใช่ไหมหรือว่าไฟแสงสว่างนะก็ถ้าเป็นพวกโคมดาวไลท์ แอล อี ดี ทั่วไปก็ใช้เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะแล้วก็ main ปลั๊กก็ใช้เบอร์สี่นะครับแล้วก็ปลั๊ก สองจุดห้า ใช่ไหมส่วนแอร์อย่างเงี้ยแอร์เนี่ยโดยทั่วไปอ่ะเขาก็จะใช้ประมาณเบอร์หกนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นกับเครื่องทำน้ำร้อนเนี่ยใช้วัตต์สูงมากนะครับก็จะใช้ประมาณเบอร์หกอย่างเงี้ยพวกเนี้ยจะเป็นมาตรฐานที่เบื้องต้นเนี่ยจะต้องรู้นะครับสำหรับใครที่เป็นผู้รับเหมาช่างเนี่ยก็คือมาตรฐานมันจะประมาณนี้แหละแล้วก็คนที่ตรวจเนี่ยในแง่ของเจ้าของบ้านน่ะก็ควรจะดูว่าเขาใช้เบอร์ประมาณไหนวิธีการดูเบื้องต้นนะครับสำหรับสายไฟอ่ะก็คือเขาจะมีพิมพ์ไว้อยู่แล้วที่บริเวณฉนวนนะครับปลอกสายไฟเนี่ยฉนวนมันอ่ะมันจะมีเบอร์อยู่จะเป็นรหัสอยู่เป็นสายประเภท ที เอช ดับเบิลยู สายประเภทอะไรต่างๆอ่ะมันจะมีเขียนอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับก็ค่อยๆไล่ดูค่อยๆใจเย็นนะครับมันจะมีเขียนว่าหนึ่งคูณเท่าไหร่หนึ่งคูณ สองจุดห้า หนึ่งคูณสี่อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ เรื่องเมื่อกี้นี้เรื่องเรื่องไอ้ไฟฟ้าเนี่ยไอ้พวกเบรกเกอร์เองก็มีผลนะ เพราะว่าอะไรบางคนเนี่ยใช้ขนาดของไอ้ตัวเบรกเกอร์นะ circuit breaker เนี่ย ไม่เหมาะสมไม่เหมาะสมคืออะไรเช่น circuit breaker คือตัวที่เอาไว้คุมเป็นลูก circuit เล็กๆที่อยู่ตามตู้ไฟนะครับที่บอกว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมคือเราใช้ไฟขนาดไหนอะตัว circuit ก็ต้องให้อยู่ใกล้เคียงขนาดประมาณนั้นนะครับไม่ใช่แบบว่าทำไงก็ได้เอาใหญ่ๆไว้ก่อนจะได้ปลอดภัยไม่ใช่นะคือลูก circuit เนี่ยถ้ามันใหญ่เกินความจำเป็นอะเวลามันมีอะไรที่แบบใช้ไฟหนักๆแล้วมีการใช้งานแล้วตัวลูกลูก circuit อะมันจะไม่ตัดนะครับมันจะไม่มีประโยชน์เลยนะเหมือนไม่ใส่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าคุณจะใช้เนี่ยคุณจะต้องให้วิศวกรไฟฟ้าเนี่ยคำนวณเรื่องของพวกกำลังไฟฟ้าต่างๆเนี่ยว่าใช้ประมาณไหนแล้วก็ลูกแต่ละลูกเนี่ยจะใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะมีผลนะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานในอนาคตนะครับ